ที่สถานีคลองตันที่นี่สถานีคลองตัน รถโดยสาร เป็นมาส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางฉะเชิงเทราไปทางสถานีกรุงเทพครับ ผู้โดยสารมีตั๋วกรุณาให้เปิดทางบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อย ขบวนรถที่ออกจากสถานีคลองตันไปอยู่รับส่งผู้โดยสารที่ป้ายรถอโศกสถานีมักกะสันเป็นสถานีต่อไป
ขบวนรถชานเมืองที่ 368 ชุมทางฉะเชิงเทรา กรุงเทพออกจากสถานีคลองตันแล้วครับสถานีต่อไปคือป้ายรถอโศกสถานีมักกะสันครับขอให้ผู้โดยสารทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพและถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยขอวันนี้จะ ไฟไปหาหาการหาและผมว่าอย่างยิ่งว่าครั้งต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการประชาชนอีกครับ